แล้วในคืนนั้น หมวดเป็นคนเข้าไปในบ้านผู้กำกับ เพื่อหาแฟลชไดรฟ์นั่น
ใช่
หมวดนี่เอง ที่เป็นคนจับฉันไป
แต่ผมจำเป็นต้องทำอย่างนั้นนะครับ แต่สารวัตรก็รู้นี่สารวัตรก็รู้นี่ครับว่า ผมไม่มีทางทำร้ายสารวัตรเด็ดขาด
แล้วหมวดทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
ทำไมสารวัตรถึงไม่รักผม สารวัตรทำให้ผมรัก แล้วทำไมสารวัตรถึงไม่รักผม สารวัตรครับ ไม่เป็นไรครับสารวัตรสารวัตรมองหน้าผมไว้นะ สารวัตรมองหน้าผมได้นะสารวัตรจำผมได้ ผมรักสารวัตรมากนะครับ จำผมไว้นะ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวสารวัตรก็จะลืมทุกอย่างเอง เพราะว่าคนรักกันต้องไม่โกหกกัน ผมอยากบอกกับสารวัตร ผมอยากสารภาพว่าผมเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนี้อย่างที่ผมบอกสารวัตรในตอนนี้ แต่ผมกลัวว่า ถ้าผมบอกสารวัตรไปแล้ว สารวัตรจะไม่รักผม สารวัตรอย่าโกรธผมนะ สารวัตรไม่โกรธผมใช่ไหมอะสารวัตรไม่โกรธผมนะสารวัตร
แกมันไอ้ขี้ขลาด
ขี้ขลาด ขี้ขลาดขี้ขลาด ขี้ขลาด ขี้ขลาด หมดเวลาปากดีแล้วเว้ย
ทางไทย นี่
หนีไป
ไม่ ถ้าปล่อยเธอไว้อะเขาฆ่าเธอแน่
ไป แล้วค่อยกลับมาช่วยผม
อดทนนะพี่จะรีบมา
BUGABOO อินเตอร์